สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่อาณาเขตรั้วบ้านของเรา ที่นี่เราจะดูดวงกันผ่านคลิปโดยการใช้ไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลศาสตร์การทำนายอื่นๆนะครับเล็กๆน้อยๆมาผสมผสานกันนะ วันนี้นะครับ topic ของเราที่เราจะดูดวงกันก็คือเขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังว่าอย่างไร เรามาดูดวงกันนะครับถึงเขาคนนั้นที่เรากำลังจะนึกถึงเราอยากถามถึงว่าเขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังว่าอย่างไรนะพูดไหม นะเขาเป็นคนพูดเก่งไม่เก่งมีแนวโน้มจะพูดหรือไม่พูดมากกว่ากันตกลงพูดหรือไม่พูดและจะพูดเนี่ยจะพูดให้คนอื่นฟังว่ายังไงบ้าง นึกถึงเขาแล้วเลือกไพ่นะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีเขาคนนั้นก็ไม่ต้องตกใจนะ ตัวคุณก็นึกถึงตัวเองก็ได้เป็นใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเขาจะมองคุณในมุมไหนและเขาจะพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังว่ายังไงนะ ดูซิว่าพูดดีไหมถ้าพูดไม่ดีจะได้มีเรื่องใช่ไหม นะอย่าไปมีเรื่องกันเลยนะพี่เข้มรอเล่นนะแล้วก็นึกถึงเขานะถ้าเกิดว่าเพื่อนมีเขาคนนั้นแล้วก็นึกถึงเขาได้เลยแล้วเลือกไพ่1 2หรือว่า3นะครับกองที่1ของเราคือกองเรือนะครับกองที่2ของเราคือกองม้าแล้วกองที่3ของเราคือกองบิชอปนะครับ เมื่อเลือกได้แล้วให้เพื่อนๆนะครับกดที่ time stamp เลือกที่จะรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ time stamp ของช่องเราจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับถ้าเกิดว่าช่องของเราไม่มีทำ time stamp เอาไว้เพื่อนๆก็สามารถเลื่อนไปดูตามจังหวะเวลาของคลิปนะครับกองที่1กองที่2และกองที่3ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวกองที่1ครับกองที่1ของเราคือกองเรือนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือเขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังว่าอย่างไรเรามาดูกันนะครับว่าเขาคนนั้นพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังว่ายังไงกันบ้าง ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนะครับเป็นไพ่ราชินีถือเหรียญนะครับราชินีถือเหรียญเป็นลักษณะของคนที่ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้นะ ไม่น้อยหน้าใครนะแต่งตัวดีนะครับดูหรูดูแพง ดังนั้นคุณเนี่ยมักจะดึงดูดคนที่เป็น คนที่ช่างแต่งตัวเนาะเป็นสไตลิสต์เข้ามาในชีวิตนะครับ คนประเภทนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้พบได้มาเจอกันนะ เรามาส่องพลังงานของคุณกันก่อนนะครับแม่เหล็กดึงดูดความรักของคุณนะชาวกองนี้ Two of Swords ครับ2ดาบ The Empress ครับไพ่ Empress ของเราเนาะ Five of Cups ครับ5ถ้วย และอะไรเนี่ย Queen of Wands นะครับ ราชินีถือไม้ ลักษณะของชาวกองนี้เนี่ยพี่เข้มรู้สึกได้เลยว่าตัวคุณน่ะ เป็นคนที่งดงามนะแล้วก็รู้จักการวางตัวนะครับ การแต่งตัวของคุณนะดูดีดูหรูดูแพงเช่นกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณจะเป็นผู้หญิงที่มี feminine energy ค่อนข้างสูง ถ้าคุณเป็นผู้ชาย feminine energy ในตัวคุณค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความอ่อนโยนอ่อนหวาน หรือว่าบางคนเนี่ยก็เป็นผู้ชายที่หน้าหวาน นะหน้าหวานปากหวานนะพูดจาดี ผู้หญิงชอบนะ ผู้หญิงเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้ชอบ คือเขาชอบคนเป็นผู้นำมาถูกแล้ว แต่ไม่ใช่ผู้นำแบบโหดร้าย ต้องเป็นผู้นำที่มีความซอฟต์มีความละมุนนะดูแล้วมีความเห็นอกเห็นใจ เนี่ยลักษณะเนี่ยที่มันมีความผสมกันไปนะครับดังนั้นผู้ชายที่มาเลือกกองนี้ใช้ masculine energy คือ energy ของความเป็นผู้ชายให้เป็นประโยชน์ แล้วผสม feminine energy ของคุณ มันจึงมีความ balance นะ จึงเป็นคนที่มีความ balance นะครับอย่าง Two of Swords ก็เป็นลักษณะของ2ดาบ ดาบ2อันเนี่ยเท่ากันนะครับบ่งบอกถึงความ balance ก็ได้ นะ ข้อดีของชาวกองนี้คือมีความตาเหี่ยวตาแหลมตาแหลมคม เวลาที่คุณโฟกัสปัญหาคุณจะเจอปัญหาก่อนคนอื่น คุณจะเจอปัญหาก่อนคนอื่น เวลาคุณตรวจงานอะไรอย่างเงี้ยคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะละเอียด ราชินีถือไม้นะครับเป็นคนที่มีความฉลาดฉลาดรอบรู้ ราชินีถือเหรียญราชินีถือไม้นะครับฉลาดรอบรู้ไพ่ The Empress ก็เป็นไพ่จักรพรรดินีนะครับ ดังนั้นชาวกองนี้ Feminine Energy สูงมาก นะถ้าเป็นผู้ชายจะมีความอ่อนโยนฉลาดด้วย ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะ หน้าหวานนะครับผู้ชายชอบ แล้วก็ชอบในความฉลาดของคุณ แต่ออกจะแนวแบบอินดี้อินดี้นิดนึง ชาวกองนี้จะมีความอินดี้อินดี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เป็นเรื่องปกติ ทีนี้ขอดูหน่อยสินะครับว่าแล้ว เขาคนนั้นเป็นใครนะ นี่ Ace of Swords ครับ1ดาบ เป็นคนที่ดูมีความมาดมั่นมั่นใจในตัวเองนะเนี่ย Six of Swords ครับ6ดาบ Eight of Wands นะครับนี่เห็นไหม8ไม้โอ้8ไม้นี่เป็นลักษณะของเหมือนต้นไม้กำลังพุ่งลงมาสวยดีอ่ะ8ไม้สำหรับนี้พี่เข้มชอบ แล้วก็8ดาบ ตัวเขาเป็นคนกำแพงสูงมากเลยนะครับ ถ้ามี8ดาบแล้ว นะมีความมั่นใจในตัวเองสูง มีความกำแพงสูง นะครับ เขาที่เพื่อนๆนึกถึง นะ ข้อดีของเขาคือแม้ว่าจะกำแพงสูงแต่เขาเป็นคนที่จริงใจจริงจังกับคนใกล้ตัว เขาจะเป็นคนที่มีลักษณะของความเป็นคนที่จริงจังจริงใจกับคนใกล้ตัวว่างั้นเถอะ หยิบจับอะไรก็งอกเงยแล้วก็ชอบคิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเสมอๆนะครับ เร็วๆนี้เนี่ยอาจจะมีการพัฒนางานอาจจะมีการย้ายงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของเขา หรือแม้กระทั่งเปิดแฟรนไชส์ เปิดแฟรนไชส์ร้านใหม่ๆสาขาใหม่ๆ นะ มักจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการงานช่วงนี้เขาจึงเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะยุ่งๆกับชีวิต ลักษณะของเขาเนี่ยก็เลยจะชอบทำงานกำแพงสูงอ่ะ ดังนั้นใครจะเข้าไปในจิตใจในโลกแห่งจิตใจของเขาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่าย นะ ข้อดีของเขากับเราที่มีร่วมกันคือการแต่งตัวที่ดูดีดูหรูดูแพงดูมีสไตล์นะครับตัวเขาก็ค่อนข้างมีสไตล์เหมือนกัน นะ แล้วก็ชอบใช้เวลาอยู่กับงานอยู่กับเวลาส่วนตัวอย่างเงี้ยเขาก็จะค่อนข้างชอบ นะครับอันนี้เป็นลักษณะของเขา นะ แล้ว เขาคนนี้พูดถึงคุณไหมและพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังว่ายังไงบ้าง ขอดูหน่อยสินะครับ Six of Cups 6ถ้วย Page of Wands นะครับ เด็กถือไม้ Emperor ครับ และก็ Temperance นะ จะมีการมาปรับตัวเข้าหากันนะครับจะมีการอยากมาพูดอยากมาคุยถามว่าพูดไหม ก่อนอื่นขอบอกก่อนมันมี พลังงานที่พี่เข้มสัมผัสได้ เขาอยากคุยกับคุณ นะ อันเนี้ยเรื่องหนึ่งละ Six of Cups เนี่ยเป็นไพ่ของการพูดนะ ของการติดต่อสื่อสารของการแบบ คุยกันเหมือนกันแต่เป็นการคุยกันในรูปแบบของ nostalgia ถ้าเขาไม่ได้คุยกับคุณนานๆคนคนนี้จะ คิดถึงคุณแล้วก็อยากคุยกับคุณในเร็วๆนี้ อยากคุยกับคุณพูดเรื่องคุณให้คนอื่นฟังบ้างไหม มีบ้างแต่เป็นเรื่องที่ดีๆนะเป็นเรื่องที่ดี นะเป็นไพ่ Emperor อย่างแรกเลยเนี่ยคือคุณเป็นคนที่แบบดูจริงจังกับการทำงานแล้วก็ Emperor คู่กับ Empress นะคงจะบอกเล่า90ให้คนอื่นฟังว่าคุณมีความหวานขนาดไหน นะมีความหวานมีความสวยนะถ้าเป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายก็มีความน่ารักน่าคบน่าค้นหานะครับ เขาก็จะพูดถึงคุณในมุมนี้นะดูแล้วเนี่ยอยากคุยกับคุณโดยตรงมากกว่าที่จะอยากคุยเรื่องของคุณให้คนอื่นฟัง นะ ก็เลยคุยกับเรื่องของคุณเนี่ยให้คนอื่นฟังด้วยว่าอยากคุยกับคุณเนาะอยากมีเวลาอยากเจอกันอยากคุยกันในเรื่องเดิมๆที่เราเคยคุยกันที่เราเคยติดต่อสื่อสาร ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยคบไม่เคยคุยไม่เคยพบเจอกันมาก่อนเนี่ย ก็อาจจะมีการเล่าเรื่องราวมุมดีๆอะว่าแบบแอบปลื้มนะแอบมองอยู่นะ มีความรู้สึกดีๆให้คุณนะ ดังนั้นถามว่าเขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังไหมมีแน่นอนนะครับแล้วอยากคุยให้คนอื่นฟังว่ายังไงบ้าง มุมน่ารักน่ารักที่เขามีให้คุณอยากเชื่อมต่ออยากเชื่อมโยงอยากคุยกับคุณ นะ เขาคุยกับคุณให้คนอื่นฟังแต่ไม่มากเท่าความอยากที่เขา รู้สึก รู้สึกอยากคุยกับคุณด้วยตัวเองมากกว่านะ เรามาดูกันนะครับลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณนะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับราศีมิถุนนะครับดาวอาทิตย์ในดวงค่อนข้างจะเด่นนะครับภพที่7ภพปัตนิ คนคนนี้เนี่ยมักจะเป็นเนื้อคู่กันกับเรานะถ้าคุณเชื่อเรื่องชาติภพอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็น partner คนหนึ่ง soul partner twin flame อะไรพวกนี้ ได้นะครับ เจอกันท้ายคลิปนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่2ครับกองที่2ของเรานะครับคือกองม้านะครับกับ topic ของเราวันนี้ก็คือเขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังว่าอย่างไรเรามาดูกันสินะครับว่าเขาคนนั้นจะพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังว่ายังไงนะไพ่ที่เพื่อนๆเลือกวันนี้เป็นไพ่3ไม้นะครับเป็นลักษณะของคนที่มี passion บ่งบอกว่าตัวเขากับเรานะครับมีแรงดึงดูดถึงกันและกัน นะโดยเฉพาะคนที่มี passion คนที่แบบมองอนาคตมองการไกลไปข้างหน้านะครับ มองว่ามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาจากเดิมที่เคยมีอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับก็เห็นไหมว่านี่คือลักษณะของการมีวิสัยทัศน์ของการมองโลกของการมองออกไปข้างหน้า นะครับถ้าคุณมีคุณสมบัตินี้นะครับคุณก็จะดึงดูดเขาเข้ามาได้และตัวเขาเองก็มีคุณสมบัตินี้เป็นคุณสมบัติดีๆเช่นกัน นะ อีกอันหนึ่งนะครับไพ่ก็อยากจะบอกว่าคุณน่ะมีคนแอบสอดแอบส่องแอบมองแอบติดตามคุณอยู่นะด้วยความปลื้มด้วยความชอบนั่นแหละเป็นการสอดการส่องการมองในด้านดีๆนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ขอดูพลังงานของ คุณก่อน ขอ4ใบเกี่ยวกับชาวกองนี้ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณครับ Five of Cups ครับ5ถ้วย Wheel of Fortune ครับดูเป็นคนดวงดีเนาะกองนี้ Two of Swords ครับ2ดาบและใบสุดท้ายของเรา Lover ชาวกองนี้ต่อให้คุณอยากมีชีวิตโสดอยากหนีความรักความวุ่นวายขนาดไหนตัวคุณอาจจะมองความรักในด้านลบนะแต่บางคนอาจจะมองความรักในด้านลบโดยที่ไม่รู้ตัวนะเพราะว่ามันอาจจะฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกเลยทำให้เราเนี่ยเป็นคนประเภทแบบ anxious avoid ใดๆก็ตามนะครับก็มักจะอยู่ในกองนี้เช่นเดียวกัน นะ แต่คุณสามารถมีความรักได้ความรักจะวิ่งเข้าหาคุณตลอดเวลาเพราะว่า energy ของคุณคุณดึงดูดความรักนะชาวกองนี้คุณมีมุมน่ารักน่ารักนะครับคุณดึงดูดความรักได้ Wheel of Fortune เป็นลักษณะของคนที่มีความโชคดีนะครับดึงดูดอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นะแต่ Two of Swords นะครับตัวคุณเนี่ยมักจะ เหมือนจะหลีกเลี่ยงความรักอะอย่างสมมุติว่าถ้ามีคนที่แอบชอบคุณอะไรเงี้ยเดินเข้ามาชวนคุณไปนั่นไปนี่คุณอาจจะมีการซื้อเวลาให้ใจของตัวเองเพราะคุณรู้สึกว่า ลึกๆเนาะคุณรู้สึกว่าคุณไม่สมควรหรือว่ารู้สึกว่าไม่เป็นที่รักรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ชอบหรือว่ามองอะไรตัวเองในด้านที่ไม่ดีแล้วก็อาจจะไม่ชอบเราในมุมนี้ก็ทำให้เราเนี่ยมีการเก็บตัวหรือมีการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าบางอย่างอาจจะต้องระวังในมุมนี้นะ เนี่ยมีการโฟกัสนะครับข้อดีของเรานะครับคือที่พัฒนาที่มันเป็นดูเป็นข้อเสียนะมันมีข้อดีที่มันซ่อนมาอยู่อย่างเช่นว่าคุณเป็นคนที่ตาแหลมตาเหี่ยวนะครับถ้าเกิดว่าคุณได้ใช้ความสามารถตรงนี้ไปกับการงานเนี่ยคุณจะเห็นปัญหาก่อนคนอื่น คุณจะเจอปัญหาก่อนคนอื่นนะครับทำให้คุณสามารถแก้ปัญหาได้ก่อนคนอื่นตัวคุณจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่โชคดีแล้วก็ดึงดูดความรักนะครับถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าดวงไม่ดีหรือว่ามีอะไรที่ไม่ดีในชีวิตเนี่ยคุณสามารถทำงานกับตัวเองได้โดยการเปิดรับโชคนะครับโดยการนับแต้มความดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะ นับแต้มว่าจักรวาลมอบอะไรให้เรามีอะไรดีๆบ้างอย่างน้อยวันนี้ยังมีลมหายใจอยู่อย่างน้อยวันนี้เราใส่รองเท้าเป็นอย่างน้อยวันนี้เราทำนั่นทำนี่เป็นอย่างน้อยวันนี้มีคนหยิบยื่นอะไรดีๆให้ หยิบยื่นความรักให้แม้ว่าเราจะไม่ได้รักเขาตอบก็ตามเนาะเราอาจจะไม่ได้รักเขาในรูปแบบนั้นแต่เรารักเขาในแบบเพื่อนร่วมโลกอย่างนี้ก็ได้นะก็ถือว่าจักรวาลก็ยังคงสะกิดบอกเราว่าเราก็เป็นคนมีเสน่ห์ เนี่ยคือการนับแต้มสิ่งดีๆ นะ ดังนั้นคุณคู่ควรกับสิ่งดีๆและพี่เข้มขอย้ำว่าคุณดึงดูดความรักตลอดเวลาเพราะ energy ของความรักจะรายล้อมรอบตัวคุณอยู่เสมอๆนะครับคุณจะโชคดีเรื่องความรักจริงๆแล้วอะ แต่บางครั้งลึกๆแล้วใจของคุณอาจจะมีเผลอปิดกั้นตัวเองบ้างในบางมุม ขอดูหน่อยซิแล้วตัวเขาที่เพื่อนๆถามถึงเนี่ยเขาเป็นใครนะมีอะไรดีๆบ้าง เดวิลนะ ราชาถือเหรียญนะ เด็กถือไม้ แล้วก็สองไม้คนนี้มีการแอบสอดแอบส่องแอบมองแอบติดตามคุณอยู่นะก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าถ้ามีไพ่ Devil ขึ้นแล้วก็ไพ่ Devil นำเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีความฉลาดแกมโกง นะ ฉลาดแกมโกงแต่ไพ่อื่นๆนะดู แบบดูนิ่งๆ คือไม่ได้เป็นคนร้ายนะแม้ว่าไพ่ Devil จะนำก็ตามแต่ทีนี้มีไพ่ราชาถือเหรียญออกมาด้วยเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ ชอบลองอะไรใหม่ๆหรือว่าเป็น LGBTQ ก็ได้เพราะบางคนเนี่ยเปิดกว้าง non binary หรืออะไรพวกเนี้ยคือในยุคนี้เขาก็จะรู้สึกว่าตัวเขาอะไม่อยากจำกัดตัวเองให้อยู่ในเพศใดเพศหนึ่งถ้ามีใครน่ารักเขาก็สามารถไปกับคนคนนั้นได้แล้วก็อาจจะมีสเปคอะไรที่แบบอย่างเช่นบางคนก็รู้สึกว่า ถ้ากระเทยสวยหรือว่าผ่ามาแล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องมีหนวดอะไรเงี้ยโกนมาแล้วดูดีอย่างเงี้ย เขาก็ไปได้เขาก็โอเคอย่างเงี้ยบางคนก็คิดอย่างนี้นะ และพี่เข้มเคยเจอคนที่คิดแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็ บางทีอาจจะเป็นคนที่แบบรักเพศเดียวกันหรือ LGBTQ มาเลือกกองนี้ก็เป็นอะไรที่เหมาะ เพราะว่าตัวคุณก็จะดึงดูดคนเพศเดียวกันเข้ามาในชีวิตด้วยเช่นกัน นะ แต่ลักษณะของเขาคือเป็นคนที่แบบกล้าลองกล้าได้กล้าเสี่ยงกล้าเสียนะครับ ก็เจนจัดทันโลกพอสมควรนะ ลักษณะของเขาเนี่ยมีไพ่สองไม้เนาะแอบสอดแอบส่องแอบมองแอบติดตามคุณอยู่แล้วก็รู้สึกดีกับคุณ เขาเป็นคนที่ชอบค้นหาและตั้งสมมติฐานแล้วก็ ชอบทดลองค้นคว้าอะไรใหม่ๆ อันนี้คือลักษณะของเขาแล้วก็เป็นด้านดีของเขาเนาะ ทีนี้อยากรู้ว่าเขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังว่ายังไงบ้างเขาพูดถึงคุณบ้างไหม Magician ครับ Magician เป็นการสื่อสารการพูดคุยนะ Judgment นะโอ้ตัดสินใจพูดนะ Six of Pentacles การแบ่งปันการแชร์พี่เข้มมั่นใจนะครับ The Fool เขาพูดถึงคุณนะแต่ว่าส่วนใหญ่จะพูดถึงคุณในด้านดีๆนะไม่ใช่การเมาส์ไม่ใช่การนินทาแน่นอนจะเป็นการพูดถึงในด้านดีๆโดยเฉพาะด้านของความฉลาดของคุณนะ เนี่ยพี่เข้มมั่นใจว่าชาวกองนี้ดึงดูดความรักได้ ไพ่เนี่ยอาจจะไม่ได้มองไม่ได้โฟกัสตัวคุณอาจจะไม่ได้โฟกัสด้านความฉลาดของตัวเองแต่คนอื่นจะเห็นด้านความฉลาดของคุณจะเห็นในด้านของความฉะฉานกล้าตัดสินใจ ฉะฉานกล้าตัดสินใจ นะครับ Six of Pentacles เนี่ยไพ่6เหรียญ ไพ่6เหรียญเนี่ยเป็นลักษณะของการ แชร์กัน การแชร์รู้สึกว่าคุณเป็นคนแฟร์คนหนึ่ง รู้จัก give and take รู้จักให้แล้วก็รู้จักรับจึงมีความน่ารักแล้วก็ The Fool นะครับมี sense of humor มีมุกตลกมีอารมณ์ขันอาจจะมีความโก๊ะโก้เปิ่นๆบ้าง แต่มุมนั้นก็น่ารักดังนั้นสิ่งที่เขาพูดถึงคุณถามว่าพูดไหมพูดและก็พูดในด้านดีๆด้วยนะขอดูหน่อยซิลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับราศีแมงป่องค่อนข้างจะโดดเด่นสำหรับชาวกองนี้นะครับสัญลักษณ์นี่คือสัญลักษณ์ของดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์ค่อนข้างจะโดดเด่นเช่นเดียวกันภพที่5คือภพ ปุตตะปุตตะคือความเป็นเด็ก ความเป็นเด็กความเป็นบุตรบริวาร มีบุตรที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับปุตตะ นะก็จะมีความเป็นเด็กที่ดึงดูดเข้าหากัน หรือว่าใช้ความเป็นเด็กหรือว่าสถานที่ที่เจอกันอาจจะเป็นสถานที่ที่มีเด็กมาเกี่ยวข้อง โรงเรียนอะไรเงี้ยเป็นต้นเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่3นะครับกองที่3ของเราคือกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือเขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังว่าอย่างไร เรามาดูกันนะครับดูไพ่ที่เพื่อนๆเลือกสีไพ่ที่เพื่อนๆเลือกวันนี้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะครับเด็กถือเหรียญเป็นลักษณะของเด็กที่ พูดอะไรตามความเป็นจริงนะครับ มักเป็นคน realistic นะครับเป็นคน realistic เป็นคนที่ยืนอยู่บนหลักความเป็นจริงอะไรแบบนี้นะนี่คือลักษณะของคุณนะครับลักษณะดีของคุณแล้วก็เป็นลักษณะดีของเขาด้วยลักษณะประมาณนี้จะเป็นคนที่ ดึงดูดอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตได้นะครับมองโลกตามความเป็นจริง นะ ลักษณะที่ใกล้เคียงกันก็จะดึงดูดกันเนาะ ขอส่องพลังงานของคุณก่อนนะพลังงานของคุณชาวกองนี้นะมีอะไรบ้างที่เป็นจุดเด่นของคุณ ขอดูหน่อยสินะครับ นี่ อันนี้เป็นไพ่ Seven of Pentacles นะนี่เห็นไหม7เหรียญ7เหรียญ Six of Pentacles ออกบ่อยในช่วงนี้ ดูซิ Five of Wands นะครับ5ไม้ King of Pentacles ราชาเหรียญ ลักษณะชาวกองนี้พี่เข้มมั่นใจว่าคุณมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะอย่างน้อยก็คือคิดเรื่องเงินที่สำคัญคือคุณรู้จักการทำธุรกิจแบบ give and take คือการให้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็จะได้รับ ก็คือให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ชิมก่อน ได้ชิมก่อนได้นำเสนออะไรดีๆได้บอกคนอื่นว่าแบบเรามีอะไรดีๆในด้านนี้นะ ลองก่อนนิดนึงอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าชอบก็เดี๋ยวค่อยมาซื้อนะครับก็เลยเป็นการ give and take ดังนั้นตัวคุณเนี่ยจะรู้จักให้ผู้อื่นจะรู้จัก เอาชีวิตของตัวเองเอาเวลาของตัวเองหรือแม้กระทั่งเอาเงินของตัวเองมาลงทุนในด้านของการทำให้ตัวเองเป็นที่รู้จัก ทำให้คนอื่นเนี่ยชิมได้รู้จักผลิตภัณฑ์ของเรานะครับได้รู้จักสิ่งที่เราทำดังนั้นชาวกองนี้เนี่ย คุณมีไอเดียที่ดีมากในการทำงานนะ Seven of Pentacles เนี่ยเป็นลักษณะของคนที่ มีการ ทำงาน มีการหว่านพืชไปแล้วแล้วก็มีการพืชมีการเติบโตนะครับเนี่ยมีการเก็บเกี่ยว นะเหมือนผู้หญิงคนนี้เขากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่นะแล้วก็พืชเนี่ยก็ผลิดอกออกผล เป็นเหรียญ โตออกมาเป็นเหรียญให้เราเก็บนะ ชาวกองนี้มักจะมีความอุดมสมบูรณ์นะ แม้ว่าความคิดแล้วก็ mindset ของเราจะแตกต่างจากคนอื่น แต่ว่าเราเคารพความเป็นสีสันที่แตกต่าง ห้าไม้ของสำรับนี้เขามีสีสันฉูดฉาดมาก แม้ว่าพลังงานจะไปในเชิงลบแต่ดูแล้วเป็นเชิงบวกมากกว่าเพราะทุกคนมีสีสัน แม้ว่าจะแตกต่างแต่ว่าทำงานเดียวกันแม้ว่าความคิดจะไม่เหมือนกันแต่ว่าแต่ละคนก็จะมีฟังก์ชันมีหน้าที่ที่แตกต่างกันนะครับอันนี้เป็นมุมที่ดีมุมที่น่ารักนะ ราชาถือเหรียญนะครับ King of Pentacles ชาวกองนี้จึงมีเงินมีรายได้ที่ดี นะดึงดูดการเงินเข้ามาครับ ขอส่องดูพลังงานของเขาหน่อยสินะครับ พลังงานของเขาคนนั้นคนที่เป็นเพื่อนชาวกองนี้ถามถึงเขาเป็นใครเป็นคนยังไงนะครับ King of Swords ครับราชาดาบ The World ไพ่ The World เป็นไพ่ที่ดีนะเนี่ย ดูแล้วเขาเป็นคนที่มีความยิ่งใหญ่ Nine of Cups 9ถ้วย Four of Swords 4ดาบ ขนาด4ดาบไพ่ยังเป็นสีชมพูยังหวานนะ บ่งบอกว่าตัวของเขาเป็นคนสบายๆ ง่ายๆ ชิลๆนะ เวลาทำงานนะคนคนนี้จะดูจริงจังขึงขัง เพราะว่าเขาเป็นคนที่ realistic นะครับ เป็นคนที่มองโลกตามความเป็นจริง นะ เวลาที่คิดทำอะไรคิดอ่านอะไรเนี่ยจะมองโลกตามความเป็นจริงตลอด เขาจะอยู่บนหลักความเป็นจริงตลอดนะครับ เลยเวลาทำงานเนี่ยอาจจะมีความดุๆนิดนึง อาจจะเป็นคนที่จริงจังนิดนึง นี่คือลักษณะของความจริงจังในตัวของเขา ไพ่ The World เนี่ยก็ยังบ่งบอกถึงว่า ตัวเขาเนี่ย ค่อนข้างจะ กว้างขวาง รู้จักคนเยอะ แสดงว่ามี connection นะ ดังนั้นเราสามารถจะดึงดูดเขาเข้ามาได้ โดยการ มี connection เช่นเดียวกันนะครับ บางทีอาจจะเป็นชาวต่างประเทศต่างชาติก็ได้นะ แต่ข้อเสียอาจจะมีบ้างตรงที่ว่าเวลาที่มีปัญหาอะไรในชีวิต หรือว่าจะทำอะไรโปรเจกต์ใหม่ๆ เขาจะไม่ค่อยชอบบอกคนอื่น อย่าไปน้อยใจนะ เพราะเขาไม่ได้แค่ไม่บอกเราคนเดียว เขาก็ไม่บอกชาวบ้านด้วยเหมือนกัน คนนี้เป็นคนที่พูดน้อยต่อยหนัก ไม่ใช่คนที่พูดมาก จะเป็นคนที่พูดน้อยต่อยหนัก คือพูดทีเดียวฮุก นะ ฮุกจุกจบ <laughs> แบบนี้หรือเปล่า นะ แต่ดีแล้วแหละ เขาไม่ค่อยต่อยเราหรอก เพราะว่าเวลาที่เขาอยู่ใกล้ใครอ่ะ เขาจะมีความรีแลกซ์ มีความผ่อนคลาย เขาจะรู้จักแยกแยะบทบาท ระหว่าง บทบาทของการทำงานจริงจังและดุมาก แต่เวลากับคนใกล้ตัวเนาะ เวลาอยู่บนเตียงอะไรเงี้ย เขาก็จะมีบทบาทของเขา อยู่กับครอบครัวเงี้ยก็จะเป็นอีกบทบาทหนึ่ง เผลอๆอยู่กับแม่อยู่กับพ่อเนี่ยจะเป็นเด็กที่ขี้อ้อน ใช้คำว่าเด็กได้ไหม จะเป็นเด็กในร่างผู้ใหญ่ที่ขี้อ้อนละกันนะ เนี่ยเขาก็เลยไม่ค่อยให้คนอื่นนะได้เห็นมุมเนี้ย ในตัวของเขา เท่าไหร่ มุมเนี้ยเขาจะไม่ค่อยให้คนอื่นเห็น นะ จะเป็นลักษณะประมาณเนี้ย ก็ถือว่าแปลกไหม ก็มีมุมแปลกเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ใกล้ เราก็จะเห็นมุมขี้อ้อนในตัวของเขา ทีนี้เรามาดูกันนะว่า ตาม topic ของเราวันนี้ เขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังว่าอย่างไร เขาพูดไหมก่อน Nine of Swords ครับ 9 ดาบ Queen of Cups ครับ ราชินีถ้วย Three of Swords 3 ดาบ แล้วก็ Temperance ชาวกองนี้ต้องระวังนิดนึงนะในการคุยกันใครที่แบบว่ามาถามถึง คนรักของเราที่กำลังมีประเด็นกันอยู่เนี่ยกองนี้ก็อาจจะเป็น กองที่เกิดมาเพื่อคุณแต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบยังไม่ได้มีประเด็นยังไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครนะครับคุณก็สามารถมาเลือกกองนี้ได้เช่นกันนะแต่ว่าช่วงนี้เวลาพูดคุยกันนะจำเป็นจะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัย เพราะว่าไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าเขาค่อนข้างจะเครียด กับความสัมพันธ์หรือว่าในความสัมพันธ์เนี้ยเขาอาจจะเป็นคนที่กลัวความสัมพันธ์ก็ได้นะครับเลยมีเรื่องที่มีความคับข้องใจเกิดขึ้นนี่คือไพ่3ดาบกับไพ่9ดาบ นะ ก็เป็นลักษณะของคนที่มีความเครียด อยู่สูงเนาะ ราชินีถือถ้วย เป็นลักษณะของคนที่แบบ มีความนิ่งดังนั้นถามว่าโอกาสที่เขาจะคุยเรื่องของคุณให้คนอื่นฟังไหมอ่ะ น้อย โอกาสน้อยมากและเขาเป็นคนที่นิ่งเหมือนอย่างที่บอกอ่ะเขาก็จะรักษามาตร อย่างเวลาที่เขาไปเจอเพื่อนอยู่กับเพื่อนเงี้ยเขาจะไม่ค่อยเล่าเรื่องราวโดยเฉพาะปัญหาชีวิตของตัวเองให้คนอื่นฟังนะครับ แต่ถามว่ามีอยากคุยบ้างไหม ถ้าจะคุยอ่ะจะคุยในเชิงปรึกษาไม่ได้นินทานะปรึกษาว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปดีจะรักหรือว่าไม่รัก นะ ก็รู้สึกว่าคุณนะรับมือยากในมุมของเขานะอย่าเพิ่งด่าพี่เข้มนะก็คือในมุมของเขาเขาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไปยาก ทั้งที่จริงๆตัวคุณไม่ได้มีอะไรเลยนะ ตัวคุณเป็นคนแฟร์ๆด้วยแล้วคุณคิดว่าคุณน่ะง่ายๆไร้ๆเบาๆชิวๆ แต่มีความแตกต่างเฉยๆคุณมองโลกตามความเป็นจริงแต่ว่ามุมที่เขากับคุณมองกันมีความแตกต่างนะครับ เรามาดูกันนะครับถึงลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับราศีมิถุนเนี่ยเป็นไปได้อันนี้คืออะไรเนี่ย North Node นะครับโหนดเหนือนะครับแล้วก็ภพที่12ภพวินาศะ บ่งบอกว่าNorth Node ชาวกองเนี้ย อาจจะต้องมีการทำงานหรือว่า transform กับชีวิตของตัวเองนะครับ กับอะไรที่แบบเรายังไม่เคยค้นพบค้นเจอในจิตของตัวเองเนี่ยเป็นช่วงที่ดีที่เราจะสามารถค้นพบค้นเจอได้และตัวคุณมีคู่แท้แน่ๆนะครับมีคู่แท้แน่นอนแต่อาจจะต้องมีการทำงานกับตัวเองพอสมควร นะ ดังนั้นชาวกองนี้จะมีการ transform ในชีวิตนะครับมีการเปลี่ยนแปลงและมีการหักเหในชีวิต ได้นะครับ นะ อีกอันนึงนะครับที่ ไพ่อยากที่ลูกเต๋าอยากจะบอกเนาะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อาจจะเกี่ยวข้องกับราศีมิถุน เจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับ เรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันในวันนี้ไพ่ใต้กองของเราวันนี้นะครับเป็นไพ่10ดาบนะครับ ลักษณะของไพ่10ดาบคืออาจจะมีอะไรที่มีการ transform นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งหนึ่งไปเป็นอีกสิ่งหนึ่ง แม้ว่าปัญหามันจะมีการประดังประเด มีการลุมเล้านะครับ แต่เมื่อเราผ่านมันไปแล้วนะครับ มันก็เป็นแค่เพียงประสบการณ์หนึ่งของชีวิตนะครับ ดังนั้นไม่ใช่เรื่องที่เหนือบ่ากว่าแรง ทุกคนสามารถที่จะก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามา clean พลังงานกันนะครับ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับ เป็น general reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงแล้วแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัด หรือว่าไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้นะ ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะครับ รับไปในสิ่งที่ดีๆเท่านั้นนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบการทำนายสไตล์นี้นะครับ สามารถที่จะดูดวงส่วนตัวดูดวงหลังไมค์นะครับ ทักไปที่เพจของเรานะครับ เพจบ้านอาคมที่พี่เข้มได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่าง นอกจากนี้นะครับ การกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกช่อง เป็นการ support ช่องที่ดีมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่สะดวกในช่องทางดังกล่าว เพื่อนๆยังสามารถกด Subscribe และแชร์ได้อยู่ ปุ่ม Subscribe และแชร์นะครับ เป็นปุ่มที่กดฟรีไม่ต้องเสียตังค์นะ ช่องคอมเมนต์นะในช่องของเราก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามาได้ฟรีนะไม่ต้องเสียตังค์เช่นเดียวกัน หรือถ้าเพื่อนๆอยากรู้แง่มุมในเรื่องของทฤษฎีจิตวิทยาความรัก เพื่อนๆสามารถไปติดตามช่องอู่ซ่อมความรักได้นะครับ และพบกันในคลิปอื่นๆของช่องนะครับ สวัสดีด้วยครับ